สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าก็เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตตัว gameplay ของ Final Fantasy Tactics Ivalice Chronicle กันนะครับ ก็อย่างในวิดีโอที่แล้วนะครับผมเราก็ได้เห็นตัวเกมในภาพรวมกับทิศทางในการพัฒนาเนาะในภาพในวันนี้ก็เลยแบบเอ้ยเอาพวกเก็บตกพวกที่เกี่ยวกับ gameplay ต่างๆ ที่เขาแอบเอาออกมาให้เราดูกันแล้วนะครับ ว่าตัวเกมเป็นยังไงอะไรแบบนี้พอมันมาอยู่บน Next Gen Console แล้วภาพของ Final Fantasy Tactics เนี่ย อ่า The อ่า The Ivalice Chronicle เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับอ่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเริ่มอันแรกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอ่า X นะครับผมของทาง Final Fantasy Tactics เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในโพสต์นี้อันแรกนะครับอ่าก็ในโพสต์นี้นะครับมันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอ่า เรื่องระบบการต่อสู้พื้นฐานนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนฟังเสียงกันเต็มๆไปเลยนะฮะ
まだまだだ。
อ่าก็อันนี้โดยสรุปนะครับเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยมันก็จะแบบมีลักษณะที่แบบว่าอ่าหนึ่งเลยนะครับผมก็จะมีการแบบไอ้วางเป้าหมายที่ศัตรูนะครับแล้วก็แบบเป้าไหนที่มีการเลือกก็จะมีการไฮไลท์สีส้มขึ้นมานะครับก็เป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เวลาอัปเกรดอย่างเงี้ยก็มีเสียงตัวละครอ่าขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็น Final Fantasy Tactics ที่มีเวอร์ชันอ่าเป็นเวอร์ชันที่มีเสียงพากย์อะไรแบบนี้นะครับอันนี้มูสตาดิโอยิงระยะไกลนะ <laughs> นะครับอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้เป็นอันแรกนะครับอันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองกันนะอ่า อ่าอันนี้ก็เป็นอันที่สองนะครับอันนี้แบบว่าของอันเนี้ยก็จะเป็นภาพที่เราได้เห็นอ่าลักษณะของการต่อสู้จริงๆแล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยนะครับ อันนี้คลาสของลัมซ่าน่าจะเป็นเป็นเป็นมังนะแล้วก็ ใช้ท่า Earth Slash นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอ่า translate post นิดนึงนะครับแปลงออกมา อ่าเขาบอกว่าเนี่ยก็ในการต่อสู้เนี่ยนะครับ ability อ่าสามารถที่จะแบบใส่ได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้นะครับก็อันนี้เขาน่าจะเป็นให้ความรู้นะครับแล้วก็ ในบาง ในบาง ability อาจจะใช้ เอ็ม พี ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่า in ในในเวอร์ชัน enhance เนี่ยนะครับก็จะมี ability ที่คล้ายกับว่า Mantra กับ Great Sword ที่อยู่ใน early game ด้วยนะครับ ก็ มันอาจจะมีการปรับ balance ด้วยนะครับจากจากประโยคตรงนี้แปลว่าอาจจะมีการปรับ balance ในเกมบางอย่างเช่นคลาสบางอย่างหรือว่า เจ พี บางชนิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการทำให้ได้รับ ability ที่ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในนี้เป็นยังไงนะครับ นี่
大地の怒りがこの腕を伝う。防御あたわず、疾風、熾烈山
นี่เป็นไงทุกคนอันนี้ Earth Slash นะอ่า
終わらせる。
เห็นไหมครับ อันนี้ก็ Earth Slash นะอ่าเป็นท่าของมังนั่นเองนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันต่อไปกันนะ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ ก็มีการพูดถึง ในส่วน เรื่องเกี่ยวกับ อ่าอันนี้เป็น Battle Tips อีกแล้วนะครับ ในการต่อสู้นะครับ ผมก็ ด้วยความเป็นตัวเอกนะของลัมซ่านะ สามารถที่จะ ใช้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ combat ใช้ combat skill ใช่ไหม อันนี้ก็คือเจ้าตัว White Mage หรือว่า mage ขาวเนี่ยก็ฮิลลัมซ่า แล้วลัมซ่าก็มาตอบรับนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะ
安静に。
感謝する。
ฮิวไปนะครับ นี่ก็มีแบบเอ้ยขอบคุณนะที่ฮิวให้อะไร นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะอ่าอันนี้ อีกอันหนึ่งนะครับอ่าก็อันนี้ก็แบบมีขั้นมีขั้นโฆษณาด้วยนะว่าแบบว่าเอ้ยเออมันมีพวกผลิตภัณฑ์ <laughs> ของ Final Fantasy Tactics มาขายพวกอ่านู่นพวกพวกพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็คือฮาพอสมควรทีเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าการเอา unit นะครับผมลงไปต่อสู้นะอ่าก็ในภาค ในภาคปกติเนี่ยการเอา unit ลงไปต่อสู้มันจะดูค่อนข้างยากเวลาเอาลงใช่ไหมครับนะแต่เรามาดูกันว่ารายละเอียดของตรงนี้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าก่อนการต่อสู้จะเริ่มนะครับ สามารถที่จะเอา unit ลงไปได้ในดูในพื้นที่ของ stage เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เช็ค status อ่าเพื่อที่จะให้เหมาะกับการต่อสู้ในแต่ละอันนะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็น quality of life นะ improvement ที่ดีขึ้นนะครับ แต่เรามาดูเต็มๆกันว่ามีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวอันนี้ขอลงรายรายละเอียดสักนิดนึงนะครับ
行こう。
นี่ลงอุปกรณ์นะฮะ อืม อ่ะเราค่อยๆดูเป็นรายละเอียดเป็นเฟรมๆไปนะครับ อันนี้แบบว่านี่เราสามารถเลือกตัว unit ที่จะจะลงได้ อันนี้น่าจะเป็น ด่านที่กราฟแกเลียนทรทรยศเรานะครับ เนี่ยก็ เลือกอุปกรณ์ได้นะครับผม มือซ้ายมือขวาใส่อะไรหัวเกราะ accessory นะครับ ทุกอันเลยนะ ทางขวาก็เป็น ability นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่เดาๆว่าน่าจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นเอ่อเป็นคลาสอะไรด้วยนะอ่าเลเวลของคลาสอะไร เจ พี เท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับ
行こう。
นี่นะครับแหมก็ทางขวาบนก็จะเป็นตัว unit ใช่ไหมอ่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่แล้วก็ อ่าเป็น quality of life improvement อันหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะนะก็ ทำให้เราเห็นภาพของการต่อสู้ดีขึ้นนะครับ นี่มีถุงผ้าด้วยนะ <laughs> มีถุงผ้ากันโลกร้อนพร้อมกับ Zodiac Stone ทั้ง สิบสอง เม็ดนะครับ ก็ เผื่อใครสนใจนะแอบดูนิดนึงว่าการได้มานี่มันมายังไงนะ บอกนี่ครับ Final Fantasy Tactics Ivalice Chronicle อ่าประกาศแล้วนะครับ ก็อ่า Commandate อ่า Repost Campaign อ๋อ อ่าก็ให้ follow account อันนี้ repost this post นะมีโอกาสในการได้ อ่าเจ้าตัว ถุงผ้า <laughs> แต่อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็น Exclusive เฉพาะทางฝั่งญี่ปุ่นไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการ ship นอกประเทศก็ค่อนข้าง <laughs> ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้างนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแน่ Battle Tips นะครับผมอีกแล้วนะ ก็ในการต่อสู้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น Tactical View ได้นะครับ Tactical View อ่าก็ไม่ได้ใช้สำหรับการวาง unit เท่านั้นนะ แต่ว่าสามารถที่จะใช้ในระหว่างต่อสู้ได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถดูตำแหน่งของตัวละครได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า Tactical View มันก็จริงๆของภาค iPad อ่ะมันก็ดูในมุมสูงได้อยู่แล้วด้วยนะนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ พัฒนา enhance ขึ้นมาแล้วกันนะครับ จากเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ อ่าสังเกตดีๆนะครับ ตรงที่แบบ unit ตายเนี่ยจะมีแบบว่าบอกได้ว่าเอ่ออีกกี่ turn ตายเนาะอ่าเป็นเป็นการนับ turn ก่อนที่จะกลายเป็นคริสตัลนั่นเองนะครับ
終わりだ。
เนี่ยก็ การดูมุมสูงก็จะช่วยทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่าตำแหน่งศัตรูอยู่ไหนนะ เพราะว่าเนี่ยมันก็จะเห็นหมดเลยนะครับ เพราะว่า Final Fantasy Tactics อะก็ปัญหาเดิมก็คือเวลาที่แบบว่าเดินไปแล้วไปตกล่องตกหลุมตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ ไม่มีนะ มันก็แบบว่าดูยากนะครับ
終わりだ。
เนี่ยครับปุ๊บอ่าก็ทำให้ตีได้ง่ายขึ้นนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยก็ต้องผู้เล่นก็ต้องแบบเดาๆเอา <laughs> แปะๆเดาๆเอาอะไรแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดต gameplay นะครับผมก็เดี๋ยวทีนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจปรากฏใน Twitter อ่าหรือว่าในสื่อโซเชียลของทาง Final Fantasy Tactics นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะก็อย่างหนึ่งที่เราเห็นใช่ไหมเราจะเริ่มเห็นแบบลักษณะของการแบบเอ้ยทำ skill balance หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเฮ้ยการได้มาของ unit บาง unit อย่างเงี้ยมันทำให้เล่นขึ้นได้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแล้ววันก่อนผมแอบไปดูในในในช่อง YouTube ช่องช่องหนึ่งอะครับ เห็นเขาแบบเขาเอา Final Fantasy Tactics ภาคอ่าภาค War of the Lion นี่แหละ มาเล่น speedrun นะแบบสนุกมากเลยนะครับคล้ายๆกับว่าเอาเอาตัวละครเลเวลน้อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบเอาไปเคลียร์ด่านอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเร็วสูงอะไรแบบนี้ก็เออก็สนุกดีก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ ก็ก่อนที่ภาคนี้จะมาเพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อนะครับผมตัว War of the Lions นะครับผมมาเล่นกันได้ด้วยนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามีลิงก์ที่สำหรับซื้อเจ้าตัว Final Fantasy Tactics ไว้ล่วงหน้าได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาใส่ใส่ตะกร้ากันได้ด้วย ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นอัปเดตที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับผมในแต่ละช่วงสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย